สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องอ่อมหอยขม หอยจูบ อ่อมหอยจูบใส่ผักปังเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวๆ มื้อเนี่ยค่ะกำลังตำเครื่องปุ่นน่ะ เครื่องก็หลายหลายเด้ ปุ่นน่ะเห็นปะค่ะพริกหอมแดงใบมะกรูดนะคะแล้วก็อันนี้ก็ล่ะข้าวเบื่อเนี่ยค่ะ ตะไคร้หอมแดงพริกใบมะกรูดแล้วก็ข้าวเบื่อ อ่ะขัวรสน้ำไปไหนเนาะหอยเขาต้อยก้นเรียบร้อยหอยจูบนี่ก้อนจะอันน้ำมาอ้อมเนี่ยค่ะเขาต้องต้อยก้นนะค่ะสันเขาจะจูบบ่ได้เนี่ยพี่น้องเห็นปะให้มันมีลมออก ปุ่นน่ะ หอยจูบไม่ยามาให้อ้อมมึงด้วยเนี่ยค่ะนี่น้อยเด้อพี่น้องกำลังพอดีอ้อมเนี่ยหอยน้อยเนี่ยก็อ้อมว่าปันใดดิหอยซ้ำเนี่ยกำลังดีกำลังจูบเนาะค่ะมา พี่น้องหอยลงไปเลย หอยจูบ โอ้มันเป็นหมอสิน้อยน้อยคนบ่เนี่ยบัม
บอกว่าพอดี
ใส่ลงไป ตั้งดูดิ
แต่มันเป็นหน่อยๆดินี่
โอ้หน่อย เพิ่นอันอ้อมหอยเป็นซื่อดีแต่ผู้ใดดูต้อยก้น <laughs> เนาะ นั่นอย่านางลงไปแล้วเด้อค่ะมันค่อยเบิ้นอันนั้น ไม่เจียมยองพุ่นน่ะเหนียวเหนียวค่ะ ใส่มาแล้วเสียดาย เอาเครื่องเขาลงไปนะค่ะหอยเขาไม่ต้องค้นดูหลายหรอก กามันสิแตก เครื่องกันแน่น เวลาเขาแกงไปแล้วอวดตัวไปน้ำกันแซ่บรสค่ะอ้อมหอย ปรุงรสได้ไปไหนค่ะพี่น้องปรุงเลย เกลือลงไปก่อนนะคะ ใส่เลย เกลือ ชูรส ผงปรุงรสกับใส่ค่ะอ้อมหอย ให้มันพอดีนัวๆหอมๆพอดี น้ำปลาร้า จืด โอ้เริ่มเข็นละเอาสองเอา ขนอยู่เรื่อยไปไหนค่ะขนเนี่ย ย่านอะไรเนี่ยก็
เขาเบื่อติดหม้อ
พี่น้องขึ้นแน่ล่ะคนไปน้ำแน่ซ้ำซาเขาเบื่อสุกอะมึงรู้ป่ะนะใส่ผักเข้าไปก็โอ้สุดยอดแล้วเนี่ยค่ะ จะแซ่บได้พี่น้องอยากให้เบิ้งภาพของจริงยกค่ะแต่ว่าโทรศัพท์เสื่อมกัน สีซัดบับลูคือกัน
โอ้เครื่องอ่ะ
ผักปังเด้อค่ะออมใส่หอยแซ่บสุดกับผักอีเลิศ ผักอีเลิศเกิดไหม เพราะว่าถางออกเมื่อนั้น
เต็มหม้อ ทะเลเอาแต่ใบนี่เนี่ย
ใบเก๊กๆออกมาโหลดกินได้ผักอันนี้นะ กับผักตำลึงนะ มันมาแกงแล้วอันเป็นอันเดียวกันหมด ถ้าว่าฉันไปเก็บฉันบอกอีเอาอันยอดคือมูหาเล็มเอาใบน้ำต้นเพื่อนนั่นนะค่ะพี่น้อง
อ้าว
ที่สุดที่สุด อ้าว เดี๋ยวอันนี้ผักยุบกันบั่ม ปุ่นพี่น้องดู เสบปะค่ะปุ่น นะตำบักแตงกันนะค่ะทอดปลาแห้งตำบักแตงอ้อมหอยแซ่บๆยั่วตำบักแตงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกสีนงๆแน่ไปนะเนาะ น้ำปลาแดกแม่นี่ตำบักแตงนี่โหสุดยอดเลย ทอดปลาแห้งเอาค่ะกรอบๆตัวน้อยๆพี่น้องปลาแดดเดียวค่ะมาได้ค่ะมาเดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย่างเป็นอ่อน
ว่าพอดีพอดีเรานี่หมักพอดี
ไปหมัก ลองชิมด้วย
จำ
จ้ำจริงยังตัวจริงนะ โอ้บ่รู้ตำแกง
ทางนั้นหรอ
อร่อยเนาะ
คุณทำแบบแค่สองตัวลงมาแดกนะ
พอดูแล้วก็อยากหนู
มันตัวนึง ตัวไก่ตัวนึง ว่า ขอสองตัว
ให้บ้านเฮากะ หน่อยคนจะนี้มันก็หาบ่ค่อยได้หลายคนนี่เนาะ
หาอยู่มันบ่ถึก
มันลากก็จังว่ามันบ่ค่อยได้จังว่า
ครับ
แหงใส่ก็ในหัวดำนี่แหงบ่ค่อยมี
มันเนาะ
มันครับ มันถอนที่พี่ว่าเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ในห้องเดียวเนี่ย นี่แต่ขวย
ใส่ไว้แล้วไป
เขาโลแก้ปะ
มันไม่ใจครับ เขาก็พยายามมาเลยนี่มานี่ บ่มีเวลาเป็น
เขาโลแก้ปะบัง
มันก็เป็นบ่มีน้ำนมมันเป็นเม็ดขึ้นมาหยิบ
รีบปะ
อาบน้ำอ่ะ
ยัง
น่าเห็นหลาดมูแต่ละไม่ได้เกี่ยวจากเปีย
เวลาน้ำบ้านน้ำ
มันก้อนออกไปยากเนาะ
มันมีแล้วย้ำเนี่ยเพิ่นมาสูบน่ะ
ไม่สูบเด้
บ่แม่นหาปังเด้
เพิ่นทางสื่ออยู่ในมือเนี่ย แล้วแม่อีนี่ไปเขาบ่เอา
แต่ก็น้าปังเพิ่นสูบให้อยู่ที่เนาะแม่น่ะ ผู้ใดขาดอันนั้นก็
ทำเอาเนาะ
แผลขาดน่ะซื้อส่วนตัวน่ะเพิ่นสูบให้อยู่
เรื่องหูมันก็บ่ได้จ่อยน่ะผสมผงกันน่ะ
หัวหน่อย
ที่อยากจะทำอยู่
ตักเลยมันก็
เรื่องเบาขาด เรื่องเบาขาด
โตแล้วว่าขาดบ่
แม่น
แซ่บจ้ะเนื้อจ้า
เอาแล้วหนูที่ว่าอยู่ข้างกอไผ่นี่กินได้ป่ะน่ะตัวใหญ่อยู่ดิ
ได้เนาะ
งาม
ได้เนาะ
บ้า
หนูของเขาไงอ่ะ
เขา
แซ่บไปดิ
งามงามตกลงมามื้อนั้น
มันนั่นน่ะ
เนี่ย
เนี่ย ตัวบางง่ายๆคือกระต่ายเนี่ย มันเป็นตัวใหญ่แบบนั้นแต่สีมันนะ มันเป็นตัวคือกระต่าย สีขาวๆทองขาวๆ แมวอะไรคุบลูกคุบบ้าน
มันนี่อ้อมให้คือ
มาอยู่อีกไปพุ่น
ค่ะ
นี่แล้วนะ
แซ่บพุทโธ
นี่ล่ะ คือไว้ดีหางงูกับเป็นคือกัน หางงูกับหางหนูน่ะ
ไปกินเป็นไงนั่นไปแกล้งเลยแล้ว
เห็นมาอยู่ในคลิปนั่นน่ะ
มาใหม่ ครับมา
แต่น้ำไม่มือนี่แหละพี่น้อง พอดีฟื้นอยู่หันละเมิดประเดี๋ยว มามจำไหม ใส่ใบเตยสองใบพอไม่ต้องใส่ได้
ไม่ใช่ไงผมไม่ได้กินนะแม่ นุ่มโดดป่ะได้หลายเนี่ย
มันขม มันไม่มาขมแบบนั้นเนี่ยมันจะมันเป็นกินขมใบคือจังขมใบเตยนะ
มันบ่ถือกัน
มันไม่เห็นหอมเลยล่ะ
ไม่ใช่หรอกเนี่ย เมื่อนั้นเสริมก็ไม่ได้ใส่หลายแล้ว แต่ว่า ยามมันดึกขวนไฟก็เลยเอามา ตัดใบเตยมาโปกมันน่ะ มันก็เลยหลายเกินปริมาณ
บางเลยมันต้มมันแบบร้อนปวด ต้มด้วยหม้อไง ปลาคนตัวเรื่องมึง
น้ำเกิดน้อยปะ เกิดน้อยไปคุณใส่คุณหนอง
สามลำเลย
เนี่ย
มันก็ย้ายเอง
คุณหนองพ่อมี
หมอยุ่นหมังคูน้องน่ะ
มันกู้เขา
เขาสู้กับไปกู้เขาย่านฝนบุญ
บอยทำเวลากูเนี่ยมันเกี่ยวไว้ละสองสามมือขึ้นแบบกู้เลย พูดแล้วผมมาฟัดเนาะ
นี่เหรอวะ
เนี่ยนี่บ้านอยู่เลยเนี่ย
<laughs> มันมีคนยี้เขาอยู่น่ะซุมัน
นี่แหละประตูนี่ละโบราณครับทำไมเชียนยี่กันสองคน
การกินกับโบราณเนี่ย
ฟาดบึ้ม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 บ่
แล้วนั่งนี่เนาะแม่เจียว
อืม
นั่งมาเพิ่ง
การกินเรากับโบราณเขาสิบ่ซื้อแนว งานของเขาแกงปลาใช่มันก็แกงเลย
บ่
อืม มีผักหยังใส่แล้วก็ใส่ไปแล้วก็แล้วเลย
อืม อืม
อืม
ว่ามีผักอยู่หัว
แล้วนั่ง
ต้มปูสิแล้วก็ต้มปูแล้วเฮ็ดแก้วส้มแล้ว
อยู่สวน
อืม
ก็กินด้วย
นั่งแล้วเลย
บ่ได้ไปหาว่าเอาอันนั้นคือเฮามันบ่
บ่ บ่ได้ไปหานั่นหานี่ซื้อนั่นซื้อนี่คือเฮา
เครื่องบ่ครบ
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง
เอาเครื่องมาโคกแข็งไว้นะ อ๋อขาดไหนยังไม่
อืม
มื้อนึงก็บ่ได้ตกประปาแล้ว
แม่น ซื้อแนวอื่น
มันก็อยู่บ่รอดเนาะเอามาใส่ชีวิตจังซี่มันมีรายได้
แม่น
แล้วก็บ่มีรายได้
อืม
ลูกเรากินน้ำได้บ่นี่
ได้ลูกคนกินนั่น
กิน
แกเหมือนกับมันต้มปุ๋ยนะเนี่ยต้มปุ๋ยแก้วสม
ลูกก็กินง่ายๆ
เจ้มวยเห็นบ่
แล้ว
อืม
มวยสิรวยอันเจมวยเจรวย
ต้มปุ๋ยแล้ว
เอาแม่มาอยู่พี่นี่บ่ได้เห็นแนวกิน
เจ้มวยแล้วสบาย
มากินอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย
เราก็ยังว่าอยู่เนี่ย สบายก็มื้อเออเนาะ
แล้วก็ ใส่กรอกเรือมันน่ะแล้วก็เอาไปให้ต้นสองอันแล้วก็แล้วแล้ว
หากินอยู่พี่ อืม
อืม
เด้
อืม
ว่าก็กินน้อยๆ อันแม่นว่าบ่กินอยู่นี่ก็สบายดิไม่เจี๊ยบต้มมาม่าแล้วเลย
อันเด้
อืม หนังกับต้มปู2-3ตัวเจ็บเจ็บเจ็บแล้วแล้วก็
มื้อเช้า
แล้วกินเฮ็ดไว้เนี่ยบ่ได้ตีเนี่ยกินได้มั้ย
อืม
อืม
เอาเลยเงียบเอาเลย
เดี๋ยวยังไงก็อิ่มบัดน่ะเขากินง่ายเลย
อืม
กินง่ายช่วยเขาตั้งกินง่ายมาตั้งแต่
มันก็ดมเนี่ย
อืม กินง่ายๆก็
ในผัวก็ได้ผัวกินหน่อยๆคือกัน
ซักก็กินน้อยๆฟังกินอยู่
มาม่ากับซีเมนต์ห่อหนึ่งอะนะ
อืม
คันเฮากับรุ่น3นี่เนาะ
อืม
ซึ่งมาม่าห่อเดียวก็กินหมด
<laughs>
อืม
อืม ไอ้แย่มน่ะกินน่ะน่า
เยี่ยมกินมาม่าเยี่ยมตับยอดถ้วยพุ่นเด้
อืม
อืม ไปห่ออยู่
กินมาม่ากับปังนั่นคือมันแซ่บก็ได้
กินนะ อืม
อ้วนเด้อ้วนเด้จักมาบ่
อยากมาอยู่ หาหอกไว้
กินซ้อนเนี่ย5ห่อ
หาหอกก็ไม่
<laughs>
ฮะ
อ๋อหกห่อ
6ห่อ
เพื่อนในตาโทรศัพท์เพื่อน
ไปกินบุฟเฟ่ต์น่ะไม่เจี๊ยบไปกินหยังบ่เป็นน้ำมูกน่ะกินแต่มาม่า
ได้หมามาเลี้ยง
เมื่อ 8ห่อ
หนูอยากไปดูลูกหมา
ยังบ่เป็นเด้อ
หนูไปหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวอื่นบ่เป็นเพราะมันกินหมูก็ขาย
บัดนี้มาม่าที่เพิ่นเตรียมไว้หมด
เมื่อไหร่
เพิ่นได้ไปหาสร้างน้อยมาให้อีกกูนะเจ้าของร้านเพิ่นน่ะ มีมาม่าสร้างน้อยเนาะแม่นบ่เขาไปเดียวนั่น
เมื่อไหร่กินยังอ่ะโง่เมื่อนั้นแต่ก็ห้อง
กินนั่นนี่ล่ะมาม่าแล้วก็กินหมูก็กินบ่ได้เพราะมัน
อืม หมูเขาบ่กินหลาย
ยำไปแน่ก็ขาย
กินซ้อนน่ะระแวงให้ดิตั้งแต่ปลาหมึกขาอัน
ขาคอ
อืม ซุมื้อกินหมูก็บ่อยากยำ
อืม
ยำกินน้ำเนื้อแล้วก็ขาย
ยำน้ำน้อยก็ขายออก
นึกว่ามันกินเขาตะเขา
ก็มันดีเว้ย
กินเขากับทอดไข่
แซ่บเนาะ
แซ่บมันว่ะ
อันนี้กับหนูนะหนูพุกกันแบบมันตัวน้อยป่ะ
อันรุ่นอันนี้น้องไงขึ้นมาเนี่ย มันไงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นรุ่นเด้
ลูกเนาะ
หนูนะ
เดี๋ยวบ้ากับหนูดำเดินหนูท้องขาวน่ะแล้วเล่นไล่เอา ตัวน้อยๆน่ะมันโลกงามงาม ขอรอเยอะป่ะเนี่ย
ตื่นมามันลกขนหนูเลย <laughs> ดีที่ล่ะมาอยู่เนี่ยหมายดิที่คอย <laughs> แต่คอยบ่ไกลกินเด้
อืม
ไม่คอยบ่กิน
ถ้ามีเวลาใส่อยู่ไหม
บ่ได้ญาติ
เออ ดีเลย
แกมีทางกินผู้เดียวแม่เก็บ มีแต่แกกิน
บ่มีคนญาติกินเลย
30 ตัว
รู้ ข่อยบ่ออกกิน
อันนี้ไม่เจ็บนะมีคนแย่งกิน
อืม มันก็ หนูมัน
มีคนหมักมันยังข่าว
แล้วก็จะแม่
มันก็มาคนทางหาวใส่บ่
ฮะ
สองคนเนี่ยเรามา
ของตะบาง เอาไปบ้านหาดค้ำนี่เพิ่นว่าอยากกินได้เพราะได้กินน้ำในหูดำ
อืม
ไปเรียนน้ำกัน มันใส่ลูกมือ
ห่วยสุดมันใส่สุดนั่นเนาะโอ้เต็มตู้เย็น เจ้าตัวใหญ่
ในมือสองมือละสามมือตัวใหญ่ๆ
อืม
หอแมวน่ะ
ไอ้ลงนุ่มไปแล้วหัวเรื่องนี้
ให้ได้มาแล้ว
มันมีเวลาใส่
นี่เอาไปอบโอ่งมาเนี่ยหอยอ้นต้นเต้นอยู่งามงาม
อืม
<laughs>
มื้อนั้นอยู่ตลาดเต็มจานเห็นบ่ตัวละ100น้อยๆ
น้อยๆ
อืม
คำมันแม่ไม่ซื้อ
ก็ไม่ละ
ตัวสมี180
พี่รอแล้วก็จะแพ็คก็ตัวใหญ่นะ เพิ่นก็ครัวเพิ่นก็แพเฮ็ดจังนี้เนาะไปปิ้งรถเหรอ
คนก็ซื้อดีเดียว
อืม
เวลาเพิ่นเฮ็ดอันอยู่ตลาด
มื้ออื่นให้นั่นกินปะ
อืม
ไม่ลืมหลับ วัตถุดิบก็ยังเหลืออย่างหนึ่งอยู่ ยังเกาะ แข็งๆน่ะ
อืม
ฮะ
แค่นี้ยังไม่ได้เฮ็ด
คือผักกาดซ้อมแบบมาลวก
แก้วบ่
ให้แก้ว แก้วมันแข็ง
เฮ็ดให้กระด้างช่วยแม่สู้แม่
ไปเฮ็ดคิวนั่นล่ะ
ซุ่มเฮ็ดกระด้างเอง
เจี๊ยบกิน เฮ็ดกระด้างก็ยังซื้อบักทั่ว
คิวนั่นล่ะ
เสียง
เอาไปแก้ตัวเยคิวนั่นล่ะ
บ้านแม่ ซื้อบักทั่วบ้านนั่น
ยังไงตัวใหญ่สามเหลี่ยม
แดงๆเลย
อ๋อ
ยังกรอบยังเขาแบบแง่อยู่นั่น
บ่พอ
บักลำไยแม่งก็บ่ค่อย สามยำปีต้มเลย
ขายเป็นจานเหรอ
จานละร้อยไปวิ่งเดียวในน้อยหน่อย ไปเราที่สั่งเรือ50
อืม ล็อกโฮงใหม่แล้วเก็บทุกมื้อ
พี่ป้อมกับไม่แบบขุดไปเนี่ย
เรื่องนี้เหรอ ยังไงมันพอก็กู
น้ำน้าเขาแหละว่าไม่บัง
อ่าอย่างนี้ครับ
ของน้ำไม่เจี๊ยบเหมือนนะ
โอ้
นี่
นี่ว่าไม่เจี๊ยบ
แซ่บ
มันไม่ไปขุดข้างหน้ามูลมาเลย
มาจ้าแซ่บ
บ่ยังบ่มีพวกขุด มันน่ะครับไปขุดบ่
ต้มหอยแซ่บ
น่ะ
โยนๆมันจะหงขโมยคนนี้เด้
เนี่ย
นะ
แล้วมันไม่ค่อยขุด
บ่กล้าคนบ่กล้าเขาแล้ว
เราเสริมบ่ตักผักมากินเลย
ก็คนสิบ่กล้าเข้านี่
มาตักมาเลยนะสิ
อืม
มันมีไฟเด้
ทั้งหก
ผักมันอันแซ่บดีเด้
มีคนล้อมไฟเด้บ่ล่ะ
ผัก
เอา
เลือดตัวน้อยนี่นัวเอา
สิฝากพี่น้องไว้สักนี่แหละเด้อค่ะกินข้าวต่อกันแบบนี้พี่น้อง
อืม
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ